กลับมาพบกันทุกวันจันทร์ในสรุปข่าวฟุตบอลในรอบสัปดาห์โดย Thai score หยิบข่าวที่เกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์ที่แล้วมาเล่าแบบคันๆเพื่อความมันและบันเทิง เรามาเริ่มกันที่ข่าวดีมากมายมหาศาลของบรรดาแฟนผีทั้งหลาย แฮชแท็ก save โอเล่ที่พวกท่านภาวนาประสิทธิ์ผลแล้วจ้า จากที่มีข่าวในที่ลับว่าถ้าเกมเมื่อวันเสาร์พวกเขาพ่ายเอเวอร์ตันก็คงจะโดนไล่ออกและเอามาริซิโอโปเชตติโนอดีตกุนซือสเปอร์เข้ามาทำหน้าที่แทน ผลปรากฏว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่โดนยิงนำไปก่อนกลับมาเป็นฝ่ายเอาชนะไปได้สามประตูต่อหนึ่ง โดยที่บรูโน่แฟร์นันส์ยิงสองและจ่ายหนึ่งให้กับเอดิสันคาวานี่ทำประตูปิดฝาโลงในช่วงท้ายเกมทำให้เอเวอร์ตันที่ไม่เคยแพ้ใครในห้าเกมแรกกลายเป็นสามเกมหลังเอาชนะใครไม่ได้เลย เกมนี้ปอล ป็อกบาเป็นตัวสำรองและมีข่าวว่าเดือนมกราคมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมจะโละน้องแล้วจ้าด้วยราคาขาดทุนป่นปี้ได้แค่ห้าสิบล้านปอนด์พี่ก็ปลื้มแล้ว แต่ชั่วโมงนี้ใครกันล่ะจะมีเงินจะใช้จ่ายอะไรมันก็ต้องคิดหน้าคิดหลังกันให้เยอะๆหน่อย หลังเกมชนะที่กูดิสันปาร์คนาโอเล่ให้สัมภาษณ์ว่าพรีเมียร์ลีกเนี่ยจัดโปรแกรมเหมือนตั้งใจจะเอาทีมเขาเนี่ยไปฆ่าให้ตายซะเลย เพราะวันพุธเพิ่งจะเตะแชมเปี้ยนส์ลีกที่ตุรกีมาหยกๆพอวันเสาร์ก็จับเตะซะตั้งแต่เที่ยงวันแบบนี้มันจงใจฆ่ากันชัดๆแหมอันนี้ก็น่าเห็นใจนะครับ นาโอเล่ครับแบบนี้ต้องมาเตะใหม่ถูกไหมครับนะครับ ลีดส์ยูไนเต็ดเสร็จคริสตัลพาเลซไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสี่ที่ถือว่าขาดลอย เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นได้แต่ที่ไม่ควรเกิดขึ้นก็คือการที่ลูกยิงของแพทริกแบมฟอร์ดถูกยกออกเพราะ วี เอ อาร์ บอกว่าล้ำหน้า ดูจากภาพเราจะเห็นว่าน้องแบมยืนต่ำกว่ากองหลังพาเลซแต่กรรมการบอกว่าล้ำหน้าเพราะมือมันยื่นออกไปข้างหน้าแบบนี้มันบ้าไปแล้วฟุตบอลก็ใช้มือทำประตูด้วยเหรอนี่มันน้องแบมนะไม่ใช่มาราโดน่าเรื่องนี้จึงกลายมาเป็นประเด็นเขย่าวงการผู้ตัดสินกันอีกแล้ว ย้อนกลับไปเมื่อวันศุกร์เซาท์แฮมป์ตันสร้างประวัติศาสตร์ให้กับตัวเองในฐานะทีมที่อยู่อันดับหนึ่งของพรีเมียร์ลีกเป็นครั้งแรกในรอบสามสิบสองปีด้วยการเอาชนะนิวคาสเซิลสองประตูต่อศูนย์ไม่น่าเชื่อว่านี่คือผลงานของลาฟ ฮาเซนฮุเซนโค้ชออสเตรียที่เกือบจะถูกไล่ออกตั้งแต่ปีที่แล้วหลังจากโดนเลสเตอร์บุกไปถล่มถึงรังด้วยสกอร์เก้าประตูต่อศูนย์แต่บอร์ดบริหารยังกัดฟันทนไปก่อนและผลที่ออกมาตอนนี้ก็สวยหรูเชียวแม้ว่าจะเป็นการอยู่อันดับที่หนึ่งเป็นการชั่วคราวแต่มันก็ยังชื่นหัวใจ ส่วนลิเวอร์พูลก็ยังโชว์ฟอร์มแหลมในฟุตบอลยุโรปด้วยการถล่มอตาลันตาทีมแกร่งในเซเรียอาถึงห้าประตูต่อศูนย์และมีประเด็นให้เดอะค็อปอดไม่ได้ที่จะต้องคิสหนักเนื่องจากเดียโก้โชตาทำแฮตทริกได้ในเกมนั้น รวมแล้วเขายิงไป เจ็ด ประตูจาก สิบ เกม มากกว่าพี่โรเบโต เฟมิโนยิงตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบ มาจนถึงตอนนี้ แล้วก็บอกกันว่าแบบเนี้ยให้เป็นตัวจริงได้แล้วแทนฟิมิโนไปเลย เรื่องนี้เจเกนคล็อปออกมาบอกว่า ความสำคัญของฟิมิโนไม่ได้อยู่ในการยิงประตูอย่างเดียว เขาทำประโยชน์ให้กับทีมมากมาย ถ้าใครมองไม่เห็น ก็ไม่รู้ว่าจะว่ายังไงแล้ว เข้าใจไหม บาร์เซโลนาเข้าตาจนฝุดๆ ตั้งแต่โดนโรคหาลง รายได้หดหาย รายจ่ายบานเบอะ และหนี้สินพอกพูนเลอะเทอะ จนจะใกล้เข้าภาวะล้มละลาย ทางรอดสุดท้ายก็คือต้องขอร้องให้นักเตะเนี่ย ยอมลดค่าเหนื่อยลงมานิดหน่อย นิดเดียวจริงๆ ขอสัก เจ็ดสิบ เจ็ดสิบปอนด์เหรอ เปล่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแหละ งานนี้ยังไม่มีรายงานเพิ่มเติมว่านักเตะยอมหรือเปล่า เรื่องหนี้สินก็เรื่องหนึ่ง เรื่องเสริมทีมก็อีกเรื่องหนึ่ง บาร์ซ่ายังคงหวังที่จะดึงเมมฟิสเดปายของรียงกับเอริกกาเซียของแมนซิตี้มาร่วมทีมให้ได้ แต่งานนี้มันต้องมีการพลีชีพ บาร์ซ่าเลยเตรียมขายนักเตะ ห้า คน โดยที่ สอง ในจำนวนนั้นเนี่ยเป็นนักเตะดังซะด้วย นั่นก็คือซามูเอล อูมตีตี้และอุสมานเดมเบเล่ ถ้าขายได้ก็ซื้อได้ อีกเรื่องหนึ่งที่บาร์เซโลนาก็คือโทนี่เพรียซาผู้รับสมัครเลือกตั้งประธานสโมสรบอกว่าถ้าลิโอเนลเมสซี่ต้องการจะอยู่กับทีมต่อไปก็ต้องลดค่าเหนื่อยลงมาด้วยนะ นี่มันนโยบายฆ่าตัวตายชัดๆ เหมือนลงสมัครแล้วบอกว่าอย่ามาเลือกฉันนะ อีกอย่างคือทำยังกับว่าเมสซี่เนี่ยไปวิงวอนขอต่อสัญญากับทีมอย่างนั้นแหละ แบบนี้มันไม่เท่ากับว่าเร่งให้เขาย้ายอีกเหรอครับท่าน เพราะถ้าไปแมนซิตี้ก็คงไม่ต้องลดค่าเหนื่อย เผลอๆจะได้เพิ่มขึ้นอีกต่างหาก มาดูเรื่องของนักเตะติดเชื้อ ช่วงนี้มากันถี่ซะเหลือเกิน ล่าสุดที่เรอัลมาดริดก็โดนไปอีกสองคน คือเอเดนอาซากับคาเซมิโร่ ตัวระดับบิ๊กทั้งคู่เลย ตรวจเจอเชื้อตั้งแต่วันศุกร์ทำให้ทั้งคู่เนี่ยต้องติดแงกอยู่บ้าน ไม่ได้ไปเล่นเกมที่จะออกไปเยือนบาเลนเซีย ที่อิตาลีก็ไม่น้อยหน้า โรเบโตมาชีนีกุนซือทีมชาติอิตาลีเข้ารับการตรวจเชื้อ ก่อนจะเข้าแคมป์เก็บตัวทีมชาติ ปรากฏว่าผลตรวจเป็นบวก ก็ต้องกักตัวอยู่บ้านสิครับ หมดสิทธิ์คุมทีมชาติไปตามระเบียบ ไม่ว่าจะเป็นเกมอุ่นเครื่องกับเอสโตเนีย และก็เกมเนชั่นส์คัพกับโปแลนด์และบอสเนีย อีกคนดังที่โดนไปด้วยก็คือเอดินเชโกศูนย์หน้าหมาป่า เอ เอส โรมา ถ้าเป็นแบบนี้ อีกหน่อยคงต้องรายงานกันแล้วว่า นักเตะที่ยังไม่ติดเชื้อตอนนี้เนี่ยมันเหลือใครกันบ้าง ข้ามไปดูเออร์ลิงฮาแลนด์ศูนย์หน้านอร์เวย์ของดอร์ทมุนด์ที่มีรายงานข่าวว่าตกลงปากเปล่ากับสโมสรไปแล้วว่าในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยจะ bye bye ขอย้ายแล้วนะจ๊ะ แมนยูก็หูผึ่งสิครับผม เพราะเล็งไว้ตั้งนานแล้ว แต่นักเตะระดับนี้คู่แข่งก็ต้องไม่ธรรมดา เพราะเรอัลมาดริดก็อยากได้เหมือนกัน แต่กว่าจะถึงตอนนั้นก็ไม่รู้แล้วเหมือนกันว่ากุนซือปีศาจแดงจะเป็นใคร เพราะนะโอเล่จะอยู่ถึงหรือเปล่าก็ไม่รู้ ตัวเต็งหนึ่งที่จะมาคุมแทนก็อย่างที่เรารู้กันก็คือโปเชตติโน และตอนนี้ก็มียูเลียนนาเกมันกุนซือของแอร์เบไลป์ซิกโผล่ขึ้นมาเป็นแคนดิเดตอีกคน เขาคือคนที่คุมทีมกระทิงแดงเยอรมันพ่ายปีศาจแดงไป ห้า ประตูต่อศูนย์ในแชมเปี้ยนส์ลีก อยากจะถามว่าเอาจริงเด ฤดูกาลนี้ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกสนุกมาก เพราะหลายทีมมีผลงานน่าทึ่ง เป๊ปกัวเดียล่าถึงกับออกปากว่าทีมมีลุ้นแชมป์มากถึง เจ็ด ทีม แต่ สอง ตัวบนมีลุ้นมากสุด ก็คงเป็นแมนซิตี้กับลิเวอร์พูลอยู่ดีนั่นแหละ มาดูเรื่องชวนใจหายนิดหน่อยของลิเวอร์พูล การที่สโมสรจะไม่ได้ใช้งานสนามเมลวูดอีกแล้ว หลังจากที่ใช้ที่นั่นมานานถึง หกสิบ ปี แต่ก็ยังเชื่อว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องของสโมสรที่ย้ายไปที่เคิร์กบี้ สนามใหม่มูลค่า ห้าสิบ ล้านปอนด์ แต่สำหรับแฟนบอลแล้ว จะไปซ้อมกันที่ไหน จะสวนหลังบ้านจะยังไงก็เอาเถอะ ขอให้ชนะและป้องกันแชมป์ไว้ได้ แค่นี้ก็พอใจแล้ว ปิดท้ายวันนี้ด้วยเรื่องของเรอัลมาดริดที่ยอมฉีกกฎการต่อสัญญานักเตะของตัวเอง จากที่เคยให้สัญญาแบบปีต่อปีกับนักเตะที่อายุเกิน สามสิบ ปีขึ้นไป แต่พอมาถึงเคสของเซคิโอ รามอส เซนเตอร์วัย สามสิบสี่ ปี พวกเขากลับยอมให้สัญญาใหม่ สอง ปีไปเลย เพราะรู้ว่าถ้าไม่มีรามอสชั่วโมงนี้อาจมองเท่งมะเร่งเท่งทึงไปแล้ว เรื่องนี้ยังไม่รู้ว่ารามอสจะเอายังไง เพราะเดวิดเบคแฮม อดีตเพื่อนร่วมทีม ตอนนี้เป็นเจ้าของสโมสรอินเตอร์ไมอามี่ในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ ก็อยากได้ตัวเขาไปร่วมทีมเช่นกัน และแน่นอนว่าจะต้องได้สัญญามากกว่า สอง ปีแน่นอน สัปดาห์หน้าเรามาติดตามกันใหม่ในสรุปข่าวรอบสัปดาห์ ย้ำข่าวในเรื่องมันๆคันๆทุกวันจันทร์ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ